สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปชมวัวแม่ลูกครับ พร้อมเปิดราคานะครับ เป็นวัวแม่ลูกทรงสวยๆครับ ตัวนี้เป็นลูกเจ้าหมูทองครับ 5 เดือนครับ ตัวนี้ลูกตัวเมีย 5 เดือน นี่ครับ ท่านใดที่กำลังหาวัวแม่ลูกครับ ประกันทุกอย่างครับ ประกันทุกอย่างครับ วัวดีไม่มีตำหนิครับ เพราะว่าผมเลี้ยงมา ระยะเวลาการเลี้ยงประมาณเกือบ 1 ปีครับ 1 ปีแล้วครับนี่ เป็นวัวคอกผมเองครับ วัวประวัติดีครับ นี่ ลูกตัวเมียครับ หนังหนาโครงสร้างดี ชีดกระชับ แข้งขาตรง นี่ครับ นี่งามๆครับ เป็นวัวทรงสวยงามครับ นี่ ยังไม่ได้ทำเข่านะครับ นี่หนังหนาครับ นี่ดูลูกครับ นี่เอาไปต่อยอดได้สบายๆครับ นี่ เราไปดูแม่ครับ นี่ นี่ครับ แม่ นี่ครับ แม่ครบเครื่อง เครื่องดำครับ คลิปหูดำ แข้งขาดำ เพศดำ ชีดกระชับดี อ้าว ใหญ่ หนา ตอนนี้สถานะท้อง KF31 ครับ อีก 10 วันเข้า 4 เดือน ใบหลอดครบ สูงประมาณ 140 บวกครับ นี่ เย้ ลูกสามในท้องเด้อ นี่ ลูกสามในท้องครับ นี่ เอา ยืน ยืนดีๆ เอา วัวดีครับ วัวเชื่องไม่มีตำหนิครับนี่ ดูครับ ดูแข้งขา ชีดกระชับ 45 องศา นมสวย ปากใหญ่ ปากกว้างครับ นี่ เพศดำ แข้งขาดำ คลิปหูดำ นี่ครับ ดูท้ายครับ หางยาวเกือบลากดินครับ ขาถกขาถอนไม่มีครับนี่ กินหญ้าดีเลี้ยงง่ายครับ เป็นสัตว์เร็วครับ เพราะว่าตัวนี้นี่ผมใส่ KF นี่คลอดลูกได้1 เดือนผม ผสมเทียมเลยนะครับนี่ รอบเดียวติดเลยครับ ตรวจท้องเรียบร้อยครับใบหลอดครบ อีก10 วันจะเข้า4 เดือน เลี้ยงอีก5 เดือนก็คลอดครับนี่ สงสัยใหญ่ๆครับเอา ตัวนี้ผมเปิดราคาแม่ลูก120คะแนนนะครับ120คะแนน แม่ท้องอีก10 วันเข้า4 เดือน ลูก5 เดือน ประกันทุกอย่างประกัน นี่ครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้เบอร์ที่ 0921747477 ครับ เข้ามาดูตัวจริงครับ อยู่บ้านเขาดินใต้ครับตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ สนใจก็ติดต่อ inbox เข้ามาได้ครับ หรือโทรมาสอบถามได้ครับ ต่อรองได้ครับนี่ มีรถส่งพร้อมครับ หนาตัวนี้ใหญ่หนามากครับ เลี้ยงลูกดีครับ เลี้ยงลูกดีดูแลลูกดีมากครับนี่ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ